สวัสดีค่ะ พบกับครู Nuntanee Yamloie ครูกศน.ตำบลวังทองนะคะ วันนี้จะพาไปชมแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลวังทองนะคะ ดอยหนอก ดอยเดียวเที่ยว 4 จังหวัดค่ะ ตั้งอยู่บ้านปงถ้ำ หมู่ที่ 3 ตำบลวังทอง อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปางนะคะ ดอยหนอกตั้งอยู่บนอุทยานแห่งชาติดอยหลวงนะคะ มีลักษณะคล้ายๆหนอกวัวนะคะ จึงตั้งชื่อว่าดอยหนอกนะคะ เชิญไปพบกับดอยหนอกได้เลยค่ะ กันค่ะ ไปเลย
บ๊ายบาย
ไปเลย เอามาข้างหลัง เดิน
ขณะนี้กำลังเดินทางไปยังบ้านปงถ้ำหมู่ที่ 3 ตำบลวังทอง อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง เพื่อจะเดินทางไปสู่ดอยหนอกแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถึงปากทางบ้านปงถ้ำ ตำบลวังทอง อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง เพื่อมุ่งสู่ดอยหนอกกันนะคะ
การเดินทางขึ้นดอยหนอก คือเส้นทางขึ้นจากบ้านปงถ้ำหมู่ 3 ตำบลวังทอง อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง ดอยหนอกเป็นยอดดอยหลวง ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของสันเขาดอยหลวง มีความสูง 1,694 เมตร จากระดับน้ำทะเล ยอดดอยหนอกเป็นเขาหินปูนที่มีความสูงและชันมาก ตั้งอยู่บนสันเขาดอยหลวง มีความสูง 1,077 เมตร จากระดับน้ำทะเล เหมาะสำหรับผู้ที่รักการผจญภัย และต้องการสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด เป็นจุดที่สามารถชมทิวทัศน์ได้ 360 องศา สามารถมองเห็นกว๊านพะเยา ตัวเมืองพะเยา ตัวอำเภอวังทอง และผืนป่าที่อยู่รอบด้านในฤดูหนาว บนดอยหนอกสามารถมองเห็นทะเลหมอกที่สวยงามมาก การเดินทางสู่ยอดดอยหนอกดอยหลวง จะต้องมีเจ้าหน้าที่นำทาง การเดินทางสามารถขึ้นได้สองทาง เส้นทางแรก คือขึ้นจากบ้านปากบอก อำเภองาว จังหวัดลำปาง ระยะทางประมาณ 12 กิโลเมตร เส้นทางที่สองขึ้นจากบ้านห้วยหม้อ ตำบลบ้านตุ่น อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ระยะทางประมาณ 7 กิโลเมตร แต่เส้นทางค่อนข้างลาดชัน ทางขึ้นดอยหนอก ปัจจัยสี่ช่วยให้รอดก่อนไปปีนดอยหนอก ต้องเตรียมความพร้อมสี่ปัจจัยต่อไปนี้คือ 1. การวางแผนเรื่องอาหารและน้ำ เราต้องดูว่าเราจะไปเที่ยวกันกี่วัน จำนวนอาหารเราต้องเตรียมไปให้พร้อม ปัจจัยที่ 2 จุดเช็คอินที่หลับที่นอน ต้องทราบว่ามีจุดแคมปิ้งอยู่ตรงไหน จะมีการตั้งแคมป์ สภาพสมาชิกที่ไปร่วมทริปกับเรานั้นสภาพร่างกายเป็นอย่างไร เราต้องมีการวางแผนจุดเช็คอินในการตั้งแคมป์ที่พัก ปัจจัยที่ 3 ชุดเดินป่าที่เหมาะกับพื้นที่ เสื้อแนะนำเป็นเสื้อแขนยาวระบายเหงื่อได้ดี กางเกงเน้นเป็นกางเกงขายาวที่ใส่หลวมๆสบายระบายอากาศได้ดี ไม่แนะนำกางเกงยีน เสื้อกันหนาวควรนำไปด้วยเพราะอากาศค่อนข้างหนาว เสื้อกันฝนควรติดกระเป๋าเป้ไปทุกครั้งเพราะอาจมีฝนหลงฤดู รองเท้าเดินป่าควรเป็นรองเท้าผ้าใบ มีดอกยางลึกเพราะหนทางค่อนข้างลาดชัน ปัจจัยที่ 4 เตรียมหัวใจที่รักธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นเรื่องที่เหนือการคาดเดาและเป็นสิ่งค่อนข้างเปราะบาง ดังนั้นเราควรเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติไม่ทิ้งขยะหรือเศษอาหารไว้บนยอดดอย ได้มีการเปิดเส้นทางขึ้นดอยหนอกเส้นทางใหม่จากทางฝั่งจังหวัดลำปาง ได้แก่เส้นทางที่ขึ้นจากบ้านปงท่าหมู่ 3 ตำบลวังทอง อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง โดยข้อมูลพบว่าหมู่บ้านปงถ้ำเป็นเส้นทางที่ขึ้นไปพิชิตยอดดอยหนอกที่ใกล้ที่สุด ความงดงามของยอดดอยหนอก ยามค่ำคืนจะเห็นแสงไฟอันงดงามของจังหวัดพะเยาและลำปาง ซึ่งมีความสวยงามมาก จุดที่พักแรกบนยอดดอยหนอกคือปางน้อยเซน แล้วต่อด้วยจุดที่พักสองสันตัดจานที่มีน้ำตกจานหรือว่าตัดจานอยู่ใกล้ๆ จากนั้นเป็นจุดที่พักสามกิ่วหางแกง ส่วนจุดพักสุดท้ายคือจุดที่สี่เป็นลานหินกว้างพอประมาณ มีตาน้ำมีการนำไม้ไผ่ไปต่อท่อแบบประปาภูเขาให้เราได้เติมน้ำเย็นๆจากธรรมชาติ และวักน้ำมาล้างหน้าล้างตาให้สดชื่น ผ่อนคลายจากที่เดินฝ่าความวิบากสูงชันมากถึงชันมากกว่า ขึ้นมาจนเกือบจะเป็นผู้พิชิตดอยหนอก ฤดูกาลท่องเที่ยวดอยหนอกที่เหมาะสม คือในช่วงฤดูหนาว เดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ ผู้ที่สนใจสอบถามข้อมูลการพิชิตยอดดอยหนอกจากทางฝั่งบ้านปงท่ามเพิ่มเติมได้ที่ ผู้ใหญ่เสน่ห์ซองดี ติดต่อได้ที่ 0860802452 นะคะ ขอเชิญร่วมปฐมฉลองบุญบูชารอยพระพุทธบาท พระพุทธหัตถ์ ณ สุวรรณภูมิเจดีย์ดอยหนอกน้อยในวันที่ 24 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2567 เนื่องในวันมาฆบูชา
เรามาพิชิตดอยหนอกกันแล้ว บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะ และพบกันใหม่นะคะ